เราทั้งหลายเราต่างเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ โลกที่สดใส สวยงามและบางที่เราว่าคืนคม ไร้ซึ่งเพียง สิ่งใด ที่ติดตัวมาดังคนทุกคน มีเพียงถนนที่ถูกเตรียมไว้ ให้เราพบกับสิ่งนานาเราต่างเกิดมาเพื่อมีเวลาที่ไม่สมดุล บางคนเกิดมาก็มีต้นทุนที่ว่างอยู่รายล้อม บางคนเกิดมาบนความไม่พร้อมแต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอมต้องยอมรับว่าที่เรามีไม่ได้ต่างอะไรกับใครสักคนคือจิตใจ ของเราที่ใช้เก็บเกี่ยวความสำคัญ เก็บบันทึกความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้นทาง รักษามัน ให้ดี อย่าเก็บมาคิดจนใจบอบช้ำปรารถนา ถึงการที่เราเกิดมาอย่างพึงพอใจ มีแค่ไหนไปแค่นั้นยังคอยระวัง อย่าพาตัวเองร
เพราะว่า ไม่ยอมรับความคิดเห็น
ับฟัง
อื่นๆที่ไม่เหมือนตัวเองนะครับทัศนคติไม่เหมือนกันก็ไม่ยอมรับก็ทะเลาะกันนะครับ
อะไรก็ตามที่บั่นทอน ใช้ดวงใจ คัดกรองว่าอะไรดีไม่ดีก็พอ เพียงแค่นี้เราจะสุขใจถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็น โดยอย่าไปคิด อย่าไปสนข้างทางถนนที่มันแสนไกลย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้งสวยและเหี่ยวเฉา โลกใบนี้ที่มันกว้างไกลทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องราวบางคนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราบางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือไว้แค่ความหลังความสูงล้นนับพันก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้เคย เกิดมีที่ได้เคยทำให้นึกถึง ที่ได้เคย คำหนึ่งเราควรจึงเก็บไว้ในใจ ต่อให้คน มากมายบัญญัติเอาไว้ว่าทำอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นสถานที่นี้จะทำให้เรามีความสุขล้น
อ่าแล้วนอกจากพระสังฆราชองค์ที่แล้วนะครับแล้วพระสังฆราชที่ได้อัญเชิญมาจากทางอินเดียอีกทีหนึ่งนะครับ
ถ้าเรามา แต่ตัว ก็ควรจะเดินให้สุดถนน
ก็ ให้ดูด้านในตรงนู้นนะฮะ
ไม่มีใคร
จะเห็นว่า
สักคนที่จะพบเจอแต่สิ่งสวยงาม
บนเพดานด้านในเนี่ยไม่มีการตกแต่งโล้นๆนะครับแปลว่าความว่างเปล่าของชีวิตครับ
แต่หากถนน
ชีวิตเราคือความว่างเปล่าเกิดมาแล้วก็ต้องตายนะครับ
เส้น ใด ที่น้องเดินไป
ตอนเกิดนะครับ เมื่อมือเปล่าตายไปก็ตายไปมือเปล่านะครับ มีเพียงคุณงามความดีนะครับ ที่ทิ้งหลงเหลือไว้ให้ชนรุ่นหลังนะครับ เป็นตัวแทนของแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยนั่นเองนะฮะแล้วก็ถัดมาครับ ก็เป็นพระอาทิตย์นะฮะจะมีตัวแทนของเทวดาพระอาทิตย์นะครับเป็นพระอาทิตย์นะฮะอ่าไม่ได้มีให้แค่อาทิตย์นะฮะมี จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ด้วยเจ็ดวันตามแต่วันเกิดนะฮะเพราะอะไรครับ แต่ละคนมีบุคลิกลักษณะนิสัยที่ต่างกันตามแต่วันเกิดนั่นเองนะฮะ
เราทั้งหลายเราต่างเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ
สุดท้ายอยู่ยอดบนเพดานนะฮะก็คือจักรวาลครับนี่จักรวาลเนี่ย
โลก ที่สดใส
เมื่อไหร่เดี๋ยวเราพิมพ์จับเพื่อใหม่ได้นะฮะสามารถปรับขนาดเพิ่มเติมได้นะฮะหมุนข้างหลังได้นะฮะหมุนไปทางขวามือนะฮะก็จะ
สวยงามและบางทีเราว่าคืนคม ไร้ซึ่งเพียง
ทำให้กระชับขึ้นได้นะฮะก็
สิ่งใด
อันนี้สรุปง่ายๆเลย
ที่ติดตัวมาดังคนทุกคน
เรา เกิดมาแล้วเราการที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราต้องพึ่งพาธรรมชาติ
มีเพียงถนนที่ถูกเตรียมไว้ ให้เราพบกับสิ่ง
อาทิตย์นะครับดวงจันทร์ครับพระอาทิตย์นะครับแล้วก็มือจักรวาลใช่ไหมครับผืนดินนะครับอ่าธรรมชาติก็เป็นและถัดไปนะครับสัจธรรมที่สามด้านนู้นนะครับด้านนู้นครับ
นานา เราต่างเกิดมาเพื่อมีเวลาที่ไม่สมดุล บางคนเกิดมาก็มีต้นทุนที่ว่างอยู่รายล้อม บางคนเกิดมาบนความไม่พร้อมแต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอม
มีธาตุน้ำนะครับน้ำก็คือเลือดของเราของเหลวทั้งหลายเหมือนไฟนะฮะทุกอย่างที่เป็นของเหลวนะฮะ
ต้องยอมรับว่าที่เรามีไม่ได้ต่างอะไรกับใครสักคน
ธาตุลมครับลมหายใจครับและสุดท้ายครับธาตุไฟครับก็คือพลังงานและความร้อนในตัวเรานั่นเองนะฮะ
คือจิตใจ ของเราที่ใช้เก็บเกี่ยวความสำคัญ
ซึ่งก็เราจะเห็นว่าทุกคนนั้นมีธาตุทั้งสี่เหมือนกันแปลว่าเราทุกคนเหมือนเหมือนกันและเท่าเทียมกันนั่นเองนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหนนะฮะเราก็ต้องควรได้รับการดูแลและเคารพอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนก็ตามนะครับเป็นคนเหมือนกันนะฮะ
เก็บบันทึก ความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้น ทาง รักษามัน ให้ดี อย่าเก็บมาคิดจนใจ บอบช้ำ
อ่านี่ก็คือนะครับความหมายนะครับของสัจธรรมที่หนึ่งนะฮะใน
ปรารถนา ถึงการที่เราเกิดมาอย่างพึงพอใจ
นะครับเป็นเป็นสัจธรรม
มีแค่ไหนไปแค่นั้นยังคอยระวัง อย่าพาตัวเองรับฟังอะไรก็ตามที่บั่นทอน ใช้ดวงใจ คัดกรองว่าอะไรดีไม่ดีก็พอ เพียงแค่นี้เราจะสุขใจถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็น โดยอย่าไปคิด อย่าไปสนข้างทางถนนที่มันแสนไกลย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้งสวยและเหี่ยวเฉา โลกใบนี้ที่มันกว้างไกลทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องราว บางคนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราบางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือไว้แค่ความหลังความสุข